ครับโค้ชปอนด์ครับเกมนี้ของลำพูนเป็นไงบ้างครับ
ต้องบอกว่าต้องขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆทุกๆส่วนเลยนะครับที่ที่เป็นเกมแรกของลำพูนวอริเออร์ในการขึ้นชั้นมาเล่น T2 แล้วก็เป็นเราเป็นน้องใหม่นะครับแล้วก็เราเก็บสามคะแนนแรกได้เลยนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆนะครับขอบคุณทุกๆส่วนเลยนะครับไม่ว่าใครก็ตามที่เป็นลำพูนวอริเออร์ครับ
ครับ ในเกมนี้ได้เห็น ข้อผิดพลาดหรือว่า จุดเด่นจุดด้อยยังไงบ้างครับสำหรับเกมนี้
จริงๆแล้ววันนี้ต้องบอกว่าน้องๆทำเกมตามรูปแบบที่ที่เราฝึกซ้อมมาเลยนะครับที่เราต้องการที่จะเล่นกับเกษตรในเกมนี้อย่างนี้นะครับแต่เพียงแต่ว่าอาจจะเป็นเกมแรกที่ที่เรายังไม่ค่อยลงตัวแล้วก็กับสนามใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพื้นสนามที่เราปรับแล้วก็ไฟสนามที่ที่ส่องสว่างยังไม่ไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่ก็ก็อาจจะทำให้รายละเอียดเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองที่ที่ที่ยังไม่ดีพอนะครับแต่ก็แน่นอนว่าทุกๆเกมเนี่ยไม่ว่าจะชนะหรือชนะหรือแพ้หรือเสมออะไรต่างๆมันต้องมีข้อแก้ไขข้อผิดพลาดอยู่ตลอดเวลาครับ
ครับสำหรับ เป้าหมายของลำพูนในฤดูกาลนี้ครับโค้ชปอน
แน่นอนครับผู้บริหารตั้งไว้ว่าขึ้นชั้นครับเพราะฉะนั้นเราถึงต้องแสดงความดีใจกับชัยชนะในเกมแรกเลยครับผม
ครับสำหรับเกมหน้าครับที่ออกไปเยือนยังไงบ้างครับ
ครับคือจริงๆเกมไปเยือนกรมศุลเนี่ย เราเราก็ได้เตรียมการไว้แล้วนะฮะว่าในถึงในเรื่องของการเดินทางในเรื่องของ วันเวลาอะไรต่างๆนะครับก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมคงได้ดู เทปรายละเอียดของกรมศุลนะครับแล้วก็เราพรุ่งนี้เราไม่มีหยุดนะครับเราก็เราก็จะเริ่มซ้อมในวันพรุ่งนี้เลยนะครับก็ก็คิดว่าเห็นบอกวันนี้กรมศุลรู้สึกจะชนะขอนแก่นด้วยนะครับก็ก็คงเป็นเกมเยือนที่ที่หนักนะครับเพราะว่าจะเป็นทีมที่ เก็บสามคะแนนมาด้วยกันทั้งคู่แล้วต้องเจอกันและเราต้องไปเยือนครับผม
ครับสิ่งที่แฟนบอลลำพูนอยากถามคือ ตอนนี้อาการบาดเจ็บของอดุลเป็นไงบ้างครับ
อาการบาดเจ็บของอดุลตอนนี้อดุลกลับมาซ้อมได้สักประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คิดว่า เรียกอีกสักเดือนหนึ่งเนี่ยน่าจะขึ้นถึงสักประมาณ แปดสิบ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ก็อาจจะอีกสักเดือนหนึ่งเนี่ยน่าน่าจะมีโอกาสใช้ใช้ในช่วงท้ายเกมอาจจะมีโอกาสครับผม
ครับฝากถึงแฟนคลับลำพูนครับที่วันนี้อยากเข้ามาชมในสนามแต่ไม่มีโอกาสได้เข้ามาชมครับ
ก็ต้องบอกว่า ถึงแม้ว่าไม่ได้เข้ามาชมในสนามแต่เรายังได้ยินเสียงของซัพเปอร์ supporter ของพวกท่านนะครับที่อยู่ใกล้ๆสนามแล้วเรายังได้ยินเสียงเชียร์เราได้ยินเสียงกลองเราได้ยินเสียงสนุกสนานที่พวกท่านให้กำลังใจผมได้บอกน้องๆตลอดว่า supporter ของลำพูนยอดเยี่ยมมากและทุกวันนี้เขาก็สนับสนุนเราดีมากเพราะฉะนั้นเราต้องตอบแทนให้เขาด้วยชัยชนะครับผม
ครับขอบคุณมากครับคุณปอนครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ